ที่มาในหมู่คณะนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับเพื่อที่จะ ช่วยให้ทุกท่านนะครับที่มาครั้งนี้จะไม่พลัดหลงจากคณะ นะครับถ้าหากมีการพลัดหลงเกิดขึ้น นะครับก็ขอให้แจ้งที่จิตอาสานะครับที่
บุญกับทุกท่านที่มาที่วัดมหาวนาราม สถานที่ประดิษฐานเพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น จากการได้มาสักการะนมัสการพระบรมสารีริกธาตุภายในบริเวณวัดได้ สำหรับผู้สูงอายุ ผู้เคลื่อนไหวไม่สะดวกนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่จิตอาสา สังกัด งดการยืนถ่ายภาพที่ห้องโถงเป็นเวลานานๆเพื่อให้แถวพุทธศาสนิกชนท่านอื่นๆได้สามารถเข้านมัสการได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ทางวัดนะครับได้จัดให้มีกล้อง ซี ซี ที วี หรือกล้องวงจรปิด ฉายภาพพระบรมสารีริกธาตุระลึกณจุดดังกล่าวครับ ดอกไม้ธูปเทียนที่ท่านสักการะเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถ หรือถ้าหากท่านมี เด็ก ผู้สูงอายุด้วยนะครับ ขอให้ท่านเกียรติ เชิญ
รถไรไรรถ โอ้ หมู่บ้านละยี่สิบ